อ่าก็ต้องยินดีกับระยองครับวันนี้ระยองมาดีนะเตรียมตัวมาดีก็ก็ต้องพูดตรงๆว่าก็สมควรได้สามแต้มนะครับหลายๆอย่างมัน เข้าทางเจ้าบ้านหมดเลยนะครับเราเราเริ่มเกมไม่ดีเนาะแต่ว่าเราก็เปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้นะหลังจากที่เราโดนเพราะว่าความผิดพลาดนิดหน่อยนะครับมันก็ต้องกลับไปแก้ไขกันต่อไปครับ
วันนี้สุโขทัยก็มาสู้ครับจุดเปลี่ยนของเกมวันนี้คือจุดโทษนะครับ
ก็ต้องยอมรับตรงๆแหละโมเมนตัมมันมันเปลี่ยนจริงๆนะครับจากที่เราจะมีโอกาสตีเสมอเนาะแต่ว่าพอเราทำไม่ได้ปุ๊บทุกอย่างมันมันดาวหมดเลยแล้วก็มาเข้าทางโดนใบแดงอีกนะครับมันก็ยัง เอ่อเรียกว่าอะไรมันก็เป็นปัญหาที่เรายังยังแก้ไม่ตกเนาะกับการมาเยือนที่นี่นะปีที่แล้วสองใบแดงนะปีนี้หนึ่งใบแดงมันก็ยัง วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ต้อง กลับไปแก้ไขนะซึ่งวันนี้ก็อย่างที่บอกครับวันนี้มันอาจจะเป็นวันที่แย่ของเราเนาะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าระยองเขาเตรียมตัวมาดีนะแก้เกมมาได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราจบสกอร์ไม่ได้เองแล้วก็ไปเสียสมาธิอะไรเงี้ยครับก็มันก็ไม่มีเวลาเสียใจแหละก็คิดว่าวันนี้มันเป็นวันที่แย่ๆนัดหนึ่งสำหรับทีมเรานะหวังว่ามันจะ ลดข้อผิดพลาดนะในเกมหน้าเราก็มองต่อไปข้างหน้าครับ
เกมต่อไปครับ
เกมก็เกมต่อไปอย่างที่บอกนะเราไม่มีเวลาเสียใจนะเกมต่อไปเราจะเปิดบ้านรับกับ พลังการเนาะซึ่งแน่นอนแหละทุกเกมมันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะเราก็ต้องใส่รายละเอียดเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็โอเคเราเสียผู้เล่น กองหลังตัวหลักหนึ่งคนนะมันแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าเราจะปรับมายังไงนะเพื่อจะรับมือกับพลังการในบ้านครับ
หลายคน
ก็ ขอบคุณนะที่เข้ามาส่ง เสียงเชียร์ให้กำลังใจนักฟุตบอลนะครับแล้วก็ ต้อง ขอโทษนะครับที่วันนี้เราไม่ได้แต้มกลับไปเลยนะครับส่วนหนึ่งโอเคผม มองว่าโอเคอาจจะเป็นเรื่องแท็กติกของผมด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้กำลังใจนักฟุตบอลนะทุกคนทำเต็มที่แหละครับมันมัน จะบอกว่าก็ไม่อยากให้โทษใครคนใดคนหนึ่งนะเพียงแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันแย่ๆของทีมเราจริงๆผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับก็อยากให้เป็นกำลังใจครับ แล้วก็เชียร์กันต่อไปครับในในบ้านนัดหน้าครับ
ขอบคุณครับ